สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel ของลับตาครับคลิปนี้นะครับมาบอกกันเลยว่าสี่ราศีนี้ขอมีสตินิดหน่อยอาจจะพลิกร้ายเป็นดีในปลายปีนี้ก็ได้นะครับผมมาเข้าเรื่องเลยนะครับผมราศีแรกนะครับบอกได้เลยว่าราศีนี้เข้ามาอยู่ต้นๆแล้วก็คือราศีมีนครับ มาเรามาดูว่าอย่างไรครับราศีมีนครับระวังไว้ด้วยก็แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องการใช้สติแล้วก็เรื่องการฮักเหเรื่องฮักเหว่าฮักโหมนะถ้าจะใช้คำภาษาไทยนะครับ หักโหมเกี่ยวกับเรื่องการงานครับก็ระวังไว้นิดนึงนะถ้าท่านป้องกันตรงนี้ได้ มันก็สามารถที่จะประคองชีวิตเราได้ดีครับระวังการทำงานหนักก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้ รายได้มันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ดูแลเรื่องสุขภาพกันไปตัวนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้เลยว่าเออถ้านิดนึงนะครับขอดูแลกันนิดนึงเรื่องสุขภาพครับรวมไปถึงครับการที่เราเอ่อ เชื่อฟังนะครับเชื่อฟังคนรักเราสามีหรือว่าเชื่อฟังภรรยานะครับมันก็เป็นการดีที่เราจะ มีเงินเก็บมีสิ่งที่เลวร้ายจะได้บัเกิดขึ้นขอเชื่อฟังกันหน่อยนะครับดังนั้นบ่แปลกเลยทีเดียวที่ราศีนี้จะค่อนข้างที่จะมีสติสักนิดหนึ่งนะครับจะได้ป้องกันจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับเนาะถ้าป้องกันได้ครับอ่าปลายปีนี้ก็ถือว่ามีเขาเรียกว่ามี happy ดีนะครับก็ป้องกันเรื่องราวพวกนี้ไปนะครับผมและก็ระวังนิดนึงนะครับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องคดีความนะครับนะจะไปทำอะไรอย่างไว้ก็ขอมีสติสักนิดนึงครับกลัวว่าเรื่องราวพวกนี้มันจะได้เกิดขึ้นกับท่านถ้าท่านป้องกันได้เหตุการณ์พวกนี้มันก็จะมาเกิดขึ้นครับลดอารมณ์ร้อนลงนิดนึงนะครับลดการประทะไว้นิดนึงครับเฉียงแค่องศาเดียวเดียวนะครับมันก็จะได้รอดทุกอย่างครับเนาะสมมุติว่าถ้าท่านแบบโมโหเกรี้ยวกราดนะครับปากคอเราะร้ายนะครับไปว่าเฮอเปิลครับมีการ battle กันเกิดขึ้นอาจจะได้นอนโรงพยาบาลหรือว่าเสียเงินพวกนี้ครับนะถ้าท่านไม่ได้ฟังบารมีเออบารมีว่าภรรยาหรือว่าสามีท่านนะขอให้มีสตินึงครับควบคุมอารมณ์นิดนึงนะครับทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับผมโอเคว่ากันไปครับถือว่ามีความสุขกันแล้วกันนะถ้ายังไงก็ขอป้องกันเรื่องที่ผมอู้กันไว้ก็แล้วกันนะทั้งนี้ทั้งนั้น นะก็ป้องกันไว้เราเราบอกเราบอกให้ได้เชื่อเราบอกให้ป้องกันดีกว่าไม่ใช่ว่าบอกให้เชื่อเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขอให้ป้องกันครับ ต่อมาครับราศีที่สองนะครับเป็นราศี เมษครับนะโอ้โหนี่คือมาราศีเป็นยังไงครับ ก็ระวังก็แล้วกันครับในช่วงสิ้นปีนี้ในช่วงเดือนนี้ที่เกิดขึ้นก็ระวังช่วงนี้ช่วงกำลังหักโหมก็เกี่ยวกับเรื่องการงานเยอะเกินไปหรือเปล่าการที่จะไป battle กับใครต่อสู้กับสิ่งที่ตัวเองขัดแย้งกันมาโดยตลอดหรือเปล่าก็ระวังไว้ตัวก่อนแล้วกันครับระวัง คนที่เราแบบ คิดคิดร้ายกับเขาอ่ะในในองค์กรหรือว่าอย่างนี้นะครับน้องเขาอาจจะบ่ค่อย happy สักเท่าไหร่มึงเตื้อลบกันไปบัจบข้ามปีไปฝั่งนู้นก็ได้ดังนั้นครับก็ลองเอาอารมณ์เราลดลงหน่อยนะ อู้ง่ายว่าที่ทำงานนะครับคือไปโกรธไปโมโหกับใครไปงุนงิดกับใครครับไปเถียงกับใครไว้เขาก็จะพยาบาทกับเราไปนานเหมือนกันถ้าไงลองลองเฉียงสักองศาหนึ่งนะก็ถือว่าป้องกันไปนะครับเนาะแล้วก็รวมไปถึงครับเรื่อง อ่าเมื่อได้อารมณ์ร้ายอารมณ์อย่างปุ๊บระวังเรื่องเงินทองมันจะมาเข้าไข่ออกไข่เนาะดังนั้นเวลามีเรื่องมีราวมาก็ได้เสียเงินเสียทองไปแล้วก็จะไปคิดนักวิตกกังวลอยู่คนเดียวครับดังนั้นสติครับสำคัญนะผมขอเตือนไว้เลยการป้องกันตัวเอง ในเรื่องอารมณ์ครับก็ช่วยได้เรานี้มีเงินเก็บได้เช่นเดียวกันไม่ต้องไปเสียเงินให้กับคู่กรณีหรือว่าอะไรอย่างประมาณนี้นะครับนี่ก็ระวังไว้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะปรึกษาใครบ่ค่อยได้เครียดจัดนะครับดังนั้นนะครับ ลองอ่าเขาใช้คำว่าหาหาเวลาอยู่กับตัวเองนิดนึงครับทบทวนตัวเองนิดนึงนะเรียกสติกลับมาและทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นครับค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะถ้าใครบ่ได้เจอเรื่องราวพวกนี้ก็บ่เป็นอย่างถือว่าโชคดีไปครับแต่ถ้าใครยังอยู่เหตุการณ์พวกนี้อยู่ดังนั้นผมขอเตือนเลยนะว่าเออ อย่างน้อยก็เซฟตัวเองไว้อย่างน้อยก็มีสตินิดนึงครับดึงตัวเองขึ้นมาจากโมโหโทสะให้ได้ก็แล้วกันจะได้ร้ายจะกลายเป็นดีนะครับผมอันนี้ต้องขอบอกว่าทั้งเรื่องการเดินทางทั้งเรื่องเพื่อนร่วมงานแล้วก็ที่ทำงานด้วยนะครับขอกันนิดนึงนะครับผมมา ต่อไปครับอ่ะ ราศีพฤษภครับอ๋อก็ถือว่าขอให้มีสติกันนิดนึงครับที่พูดผ่านมานะครับ ช่วงนี้ครับราศีพฤษภก็ได้มีการเดินทางข้ามจังหวัดกันข้ามแดนกันนะข้ามประเทศก็คงจะอ่าใจใจใช้นานหน่อยเพราะว่ามันติดโรคร้ายนะครับก็ระวังกันมีแนวโน้มจะได้เดินทางอาจจะเป็นเหตุผลที่บ่ค่อยดีที่ได้เดินทางไปอาจจะเป็นเหตุผลดีบางประการ ถ้าเหตุผลไม่ดีก็ถูกย้ายงานถูกพักงานถูกไล่ออกสิ้นเดือนนี้อย่างเงี้ยประมาณนี้ใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงดีกว่าถ้าผมบอกว่าไล่ออกมันจะรู้สึกว่าดูแรงไปสำหรับเราให้กำลังใจนะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับอ่ะ เนื่องจากท่านจะเป็นคนที่ โหงหางเขาเรียกว่าอย่างเกี้ยวกราดนะครับก็ระวังเรื่องการกระทำของท่านด้วยก็แล้วกัน นะสิ่งที่สามราศีที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามที่จะบอกว่าให้มีสตินะฮะ นะเราไม่ใช่กลัวใครนะครับแต่เราแค่ขอเฉียงไปสักองศาหนึ่งอย่าปะทะเลยครับเพราะมันจะ เสียเงินเสียทองแล้วเมื่อสั้นเสียเงินเสียทองปุ๊บท่านก็ต้องไม่รอคำตัดสินจากคนอื่นอีกครับนะนี่ต้องขอบอกเลยว่ามัน บอกคุ้มกันเนาะบอกคุ้มกันจริงๆครับสำหรับ การที่เราจะจะใช้ชีวิตประจำวันแล้วเรามีภาระอย่างเงี้ยมันมีทุกอย่างถูกบีบบังไว้ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับคนอื่นอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะมันรู้สึกอึดอัดไปแล้วเราจะมามีความสุขเมื่อมามีความสุขปุ๊บมันก็จะทำงานอื่นมาค่อยได้ครับ เมื่อทำงานบ่ได้เราก็ต้องหนีจากบริเวณจุดนั้นไปก็เช่นเดียวกันครับมันจะสอดคล้องกันประมาณนี้นะครับนะถ้าใครอยู่ในพังวนหรือว่าอยู่ในมรสุมนี้อยู่ก็ควรที่จะเฉียงองศาเดียวบางครั้งมันแค่ปัญหานิดเดียวเองนะครับมันทำให้เราได้ลามไปถึงขนาดนี้เลยนะถ้าอย่างไรนะครับขอให้มีสติมีอารมณ์กดอารมณ์กดตัวเองไว้สักนิดหนึ่งยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะเมื่อท่านเป็น หัวหน้าคนเจ้าคนนายคนแล้วไปทะเลาะกับอีกหัวหน้าอีกหัวหน้าหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้เราได้ทะเลาะเบาะแว้งกันจะทำงานมันก็ดูยากจะทำอะไรอย่างมันก็ดูยากไปครอบครัวเราจะยังไงการเงินมันจะยังไงนะครับมันจะกระทบไปหมดเลยดังนั้นก็สุดท้ายมาก็ต้องย้ายที่อยู่ออกไปเฟดตัวเองออกไปหรือว่าอย่างไรเพราะว่าเราจะป้องกันทั้งชีวิตและครอบครัวของเรารวมไปถึงลูกเมียคนรักของเราตัวเองอันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ดังนั้นก็ระวังไว้ตัวกันแล้วกันครับสำหรับราราศีนี้นะค่อนข้างที่จะแรงและคือมีโอกาสที่จะย้ายกันนะครับแค่ควบคุมอารมณ์แค่เฉียงแค่องศาเดียวครับเหตุการณ์ร้ายก็จะมาเกิดขึ้นนะครับนี่ต้องขอบอกว่า รวบรวมพลังงานนะสติของตัวเองไว้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับราศีสุดท้ายครับราศีพิจิกครับโอ้โหนะครับราศีพิจิกบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับ อ่าคุณจะค่อนข้างจะมีอ่า ความความคิดที่คิดเยอะเกินไปจนมันน้ำเต็มแก้วอะฮะมันความคิดเราเราอยากนั่นอยากนี่คิดอะไรมากมายจน เกิดปัญหาวิตกกังวลจนมีโอกาสที่จะเข้าโรงพยาบาลหรือปรึกษาหมอพบหมอก็ได้นะครับนี่ต้องขอบอกว่าอย่าเครียดจัดจนเกินไปนะอาจจะเป็นปัญหาบางอย่างที่เราแบบ พลาดไปละ แล้วมันก็เลยคิดสะสมเนี่ยอันนี้ต้องขอบอกว่าก่อนที่เราจะพลาดเนี่ยขอมีสตินิดนึงถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ ลองเฉียงแค่องศาเดียวนะครับสังเกตเลยว่าทั้งสี่ราศีเนี่ยผมจะบอกว่าเฮ้ยเฉียงแค่องศาเดียวมันก็จะไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วนะครับผมนะ ยังว่าครับเพราะว่าราศีนี้ค่อนข้างที่จะดูตัวเองแบบสบายๆเดินเหินยังง่ายได้นะครับแบบบอกค่อยคิดอย่างมากมายแต่สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อท่าน แบบใหญ่ชิวๆเกินไปสุดท้ายมาไปทำเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆด้วยความประมาทแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นมันก็ทำให้ท่านได้กึดหนักกึดน้อยไปไหนครับเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นเป็นนักเที่ยวกลางคืนครับดื่มเหล้าเมามาแล้ว ท้องขึ้นมาอย่างเงี้ยแหละครับนี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆครับระวังครับราศีนี้มีโอกาสที่จะทำแบบนี้มีโอกาสที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แต่ถ้าเราลองเฉียงสักองศาเดียวครับเหตุการณ์พวกเนี้ยมันก็จะไม่ได้เกิดขึ้นครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายแบบนี้ นะเราก็ไม่ได้ได้ทุกข์ร้อนนะมันต้องไม่ได้เครียดจัดอย่างเนี้ยครับประมาณอย่างนี้นะนี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเรื่องความมั่นคงนะครับรวมไปถึงเช่นหน้าใหญ่นะครับแบบไปเที่ยวมาไปมีปัญหากับคนอื่นมาในร้านวงเหล้าเอ่ยหรือว่าอย่างโดนคู่กรณีตามมาสุดท้ายมาเอาเรื่องเอาราวเรื่องใหญ่โตเกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่มันบายากที่จะน่าจะเกิดขึ้นนะครับนะต้องขอบอกเลยว่าถ้าอย่างไรก็ ระวังไว้ตัวสำหรับ ราศีนี้นะค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องมีเรื่องมีราวด้วยความเห็นว่าเรา มักง่าย คิดง่ายไปคิดแค่สนุกเกินไปนะครับนี่สำหรับราศีพิจิกนะอาจจะเป็นดูเป็นศิลปินเนาะแล้วไป ขายไว้ที่อื่นเนี่ยขอระวังไว้แล้วก็แล้วกันนะครับบางครั้งแบบหน้านี้ขอขอเติมนิดนึงอย่างเช่นไปเล่นดนตรีตามจังต่างจังหวัดเอ่ยไป ไปเขาเรียกว่าอย่างไป แทชแบ็กแน่กับแฟนคลับเอ้ยอย่างประมาณเนี้ยก็เกิดเป็นเรื่องราวที่มันย้อนหลังกันขึ้นมาแบบนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าวิตกกังวลกันไปนะครับดังนั้นต้องขออ่าบอกเลยว่าเออระวังไว้ด้วยกันแล้วกันครับแค่ความสนุกแค่นิดเดียวนะมันก็ทำให้ ท่านได้ วิตกกังวลมากขนาดนั้นนะครับจนจะหาเงินหาทองจะไม่ค่อยได้จะไม่ค่อยมีความสุขกับครอบครัวสักเท่าไหร่จะไม่ค่อยมีความสุขกับตัวเองสักเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ครับแล้วนี่ก็คือสี่ราศีที่บอกว่าขอให้มีสติสักนิดนึงนะครับในปลายปีนี้ ปีหน้าอาจจะดีก็ได้ครับป้องกันไว้ครับแล้วนี่ก็คือการพยากรณ์นะครับเท่านั้นเองนะไม่ได้ให้ท่านได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือว่าอย่างไรแต่ผมอยากจะให้ท่านได้เตรียมป้องกันตัวเท่านั้นเองครับเนาะมันเหตุการณ์เลวร้ายมันจะเกิดขึ้นก็ป้องกันครับแต่ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นมันก็เป็นผลดีสำหรับท่านในการใช้ชีวิตที่ดีต่อไปการดำเนินชีวิตที่สวยหรูต่อไปนะครับผม แล้วนี่ก็คือการพยากรณ์ของ channel ของลับตาในท้ายปีนี้ถ้าอย่างไรครับขอท่านพ้นไปได้หรือว่าป้องกันได้มันจะเจอเรื่องดีในอนาคตนะครับในท้ายนี้แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับดูตั้งแต่ต้นจนจบในปีนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าอย่างไรขอให้โชคดีทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าในปีหน้าครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ